น้องดาววีคิดสมาย
ฮัลโหล จะกลับเมื่อไหร่อ่ะ เออพอดีฉันจะฝากซื้อน้ำยาฉีดปลวกน่ะ
ตาบอดจริงเหรอเนี่ย
นี่ ได้ยินฉันไหมเนี่ย
ได้ยินครับ แต่คุณจะฝากซื้อน้ำยาฉีดปลวกกับผมได้ยังไง ที่นี่สถานีตำรวจนะครับ
ฉันรู้ค่ะ แต่ฉันฝากซื้อหน่อยไม่ได้หรือไง
เอ่อ ทุกอย่างโอเคดีไหมครับคุณ
ไม่ค่ะ ตอนนี้ปลวกเต็มบ้านฉันเลย โต๊ะไม้หลังบ้านก็ใกล้จะพังแล้ว รีบซื้อมาเลยนะคะ
ได้ครับได้ เดี๋ยวผมจะรีบส่งคนไปหาคุณเลยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ
น้ำฝน อยู่บ้านปะเนี่ย ฉันเข้าไปนะ
เดี๋ยวก่อนหยก ตอนนี้ฉันยังไม่ค่อยสะดวกน่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ แกเป็นคนนัดฉันมาเองนะเนี่ย
พอดีฉันปวดท้องน่ะ ยังไม่อยากลุกไปไหนเลย
อ้าวเหรอ แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่า ให้ฉันพาไปหาหมอไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง แค่นอนพักนิดหน่อยก็คงจะดีขึ้นแล้วล่ะ ขอบใจนะ
เออเออ ถ้าอยากไปหาหมอก็โทรบอกฉันแล้วกัน ฉันไปนะ เอ๊ะ วันนี้ยายน้ำฝนทำตัวแปลกๆนะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้โจรคนเมื่อกี้คลาดสายตาไปจนได้ ไวจริงๆเลย ฮัลโหลว่าไงจ๊ะ
ผู้หมวดครับ เมื่อกี้ผมได้รับสายจากผู้หญิงคนหนึ่งเขาพูดจาแปลกๆ ผมว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราอยู่แน่เลยครับ ผมรบกวนผู้หมวดเข้าไปดูในบ้านหลังนั้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวฉันไปเอง
ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งพิกัดไปให้นะครับ มันจะใช่การขอความช่วยเหลือจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ดีกว่าเราไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ปวดท้องแบบนี้ขึ้นไปพักข้างบนดีกว่าเรา
ไปพักเหรอ บนห้องนอนยายนี่ ต้องมีของอีกแน่เลย
หืมไอ้โจรนี่อุตส่าห์หนีขึ้นมาแล้วยังจะตามขึ้นมาอีก ฮัลโหลโยก
มีอะไรฝน จะให้ฉันพาไปโรงพยาบาลเหรอ
เปล่า ฉันจะให้แกมาช่วยฉีดปลวกที่บ้านหน่อยสิ
ฮะ อะไรนะ ฉันน่ะเหรอ
ใช่ มีแค่แกคนเดียวเนี่ยแหละที่ช่วยฉันได้ ตอนนี้ฉันมีปลวกลังหนึ่งอยู่ในบ้านลังเบลเลอร์เลย นะโยก แกช่วยฉันหน่อยนะ
เออเออได้ เดี๋ยวฉันรีบเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้ แกอย่าเข้ามาคนเดียวนะ แกเรียกคนฉีดปลวกเข้ามาด้วยเลย มันน่ากลัวมาก
เออได้ได้ เดี๋ยวฉันรีบเรียกคนฉีดปลวกเข้าไปด้วยเลย แกอดทนรอหน่อยนะ ยายฝนต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลย ฮัลโหลค่ะ สถานีตำรวจใช่ไหมคะ พอดีเพื่อนฉันมันทำตัวแปลกๆ เหมือนพยายามขอความช่วยเหลืออยู่ คุณตำรวจช่วยเข้าไปดูให้หน่อยได้ไหมคะ
เหรอครับ ผมก็เพิ่งได้รับสายมาจากพิกัดนั้นเหมือนกัน คุณไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเลย ครับ
ยายฝนจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โฉนดที่ดิน กี่ใบแล้วเนี่ย เอาไปขายน่าจะได้ยี่สิบล้านมั้ง รวยแล้วเรา
เอ้า ผู้หมวดครับ ยังไม่เข้าไปข้างในอีกเหรอครับ
ซุ่มดูสถานการณ์อยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าคนร้ายในบ้านมีอาวุธอะไรบ้าง เดี๋ยวเหยื่ออาจจะเป็นอันตรายได้
ครับผู้หมวด คุณคือคนที่โทรมาแจ้งความกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เพื่อนฉันน่าจะอยู่ในบ้าน
ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการให้ค่ะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฉันนี่แหละเศรษฐีคนใหม่
ตอนนี้แหละจ้า
ครับ
เฮ้ย ไอ้อะไรของแกเนี่ย ไอ้ คุณตำรวจมาจับผมทำไม ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรหรอ แล้วนี่อะไร
ก็ของของผมไงครับโฉนดนั่นก็ของผม ผมไม่ได้ขโมยมาซะหน่อย
ใช่เหรอ
น้ำฝน แกไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
นี่แกแกล้งตาบอดเหรอ แสบนะ
นิ่ง
ก็ใช่นะสิ จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้ยังจะแก้ตัวอีกนะ
แต่ ก็ไม่เห็นมีหลักฐานซะหน่อย ว่าฉันขโมยของพวกนี้ออกมาจากบ้านแกจริงๆ
ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าฉัน จำหน้าแกได้ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออ คือ มารอเพื่อนนะครับ
แล้วอุปกรณ์นั่นล่ะเอามาทำอะไร
เออ ผมเอามาซ่อมประตูให้เพื่อนนะครับ
อ๋อ เหรอ แล้วเพื่อนอยู่ในบ้านไหม เห็นบ้านล็อกหมดเลยเนี่ย เฮ้ยหยุดนะ อยู่ไหนเนี่ยวิ่งเร็วจริงๆ
ตามฉันไม่ทันหรอก เออเปล่านะผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยอ่ะ
โหยขโมยของคนอื่นเนี่ยนะไม่ได้ทำอะไรกล้าพูด
จับมันไปเลยค่ะคนแบบนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคม
ได้ค่ะ
ถ้าอยากมีเงินใช้ก็ต้องทำงาน ไม่ใช่ชุบมือเปิบเอาของคนอื่นไปแบบนี้
แล้วมันมีงานอะไรที่ทำแล้วได้เงินง่ายแบบนี้ไหมล่ะ
มันก็ไม่มีหรอกแต่ทุกคนที่ทำงานสุจริตเขาก็อาบเหงื่อต่างน้ำกันทั้งนั้นถึงสิ่งที่นายทำมันอาจจะดูง่ายกว่างานของพวกฉัน แต่มันก็ไม่ได้เบียดเบียนใครหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณตำรวจที่มาช่วยฉัน
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นหน้าที่ของพวกฉันอยู่แล้ว จ้าเอาตัวไปเลย
ครับหมวด
เป็นไรปะเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรจริงๆ
จากลำลูกกาไปมีนบุรีจะให้ผมปั่นจักรยานไปเหรอครับ
พี่เดี่ยวกระดูกข้อเท้าแล้วหมอให้พักสิบห้าวันค่ะ
ก็ต้องโดนหักเงินวันละห้าร้อย
ถ้าไม่อยากตกงานยังไงก็ต้องมาทำงานต่อให้ต้องแขวนสายน้ำเกลือมาด้วยก็ต้องมา
หูยน่ากินทั้งนั้นเลย
ลุยเลยบีม
หยุด
ครับเลขาจุ๋ม
อย่าเพิ่งกินคุณไมค์เรียกพบด่วน
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ตอนนี้แหละเร็วๆอย่าลีลา
ครับเลขาจุ๋ม
มีงานด่วน ฉันจะให้นายเอาสินค้าตัวอย่างไปให้ลูกค้า สินค้านี้สำคัญมาก เพราะตอนนี้ บริษัทเป็นหนี้ก้อนโต ถ้าขายสินค้าล็อตนี้ได้ ก็จะต่อลมหายใจให้กับบริษัทได้อีกระยะหนึ่ง
ได้ครับคุณไมค์แต่ผมขอกินข้าวก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ คุณไมค์บอกว่าด่วนนายก็ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้สิ
ครับครับได้ครับ เอ่องั้นผมขอเบิกค่าน้ำมันรถด้วยนะครับคุณไมค์
ทำไมต้องเบิก นายก็ปั่นจักรยานไปสิ
เอ่อ จากลำลูกกาไปมีนบุรี จะให้ผมปั่นจักรยานไปเหรอครับ
ใช่ ปั่นไปไม่ต้องใช้น้ำมัน ตอนนี้บริษัทเราต้องเซฟค่าใช้จ่าย
รีบไปแล้วก็รีบมาล่ะเดี๋ยวเสียเวลางาน
สู้ๆนะคนเก่ง
ขอบคุณครับ อ่ะพี่ฝากด้วยนะ ดูแลดีๆล่ะแก้วเนี้ยพี่รักมาก
รู้แล้วจ้าไม่ต้องห่วงนะบีมจะดูแลเป็นอย่างดีเลย
งั้นพี่ไปแล้วนะ
จ้า บ๊ายบาย เดี๋ยว
ฮัลโหล ฮะ สินค้ายังไม่ถึง โอเคค่ะ เออเดี๋ยวมาตามให้นะคะ ค่ะค่ะ เลขาจุ๋ม โทรตามรปภให้หน่อยสิว่าถึงไหนแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณจุ๋ม ฮัลโหลครับคุณจุ๋ม ตอนนี้ผมกำลังเข้าอาไทยราชแล้วครับ
เร็วๆหน่อยสิลูกค้าเขารออยู่
ผมก็รีบที่สุดแล้วนะครับ
รีบกว่านี้ปั่นให้มันเร็วกว่านี้
ครับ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 
เกิดอะไรขึ้นคุณจุ๋ม
ตอนนี้ พี่เดี่ยวกระดูกข้อเท้าแล้ว หมอให้พักสิบห้าวันค่ะ
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะ ถ้าจะมาเบิกกับบริษัท บริษัทไม่มีให้นะ
คู่กรณีเขารับผิดชอบทุกอย่างแล้วค่ะ
ดี อ้อ แล้วถ้าจะหยุดสิบห้าวันก็ให้ลาออกไปเลยนะ
แต่บริษัทให้พี่เดี่ยวออกไปทำธุระให้นะคะ
ช่วยไม่ได้ แฟนเธอไม่รู้จักระวังเอง ถ้าไม่อยากตกงาน ยังไงก็ต้องมาทำงาน ต่อให้ต้องแขวนสายน้ำเกลือมาด้วย ก็ต้องมา
ส่วนวันที่หยุดก็ต้องโดนหักเงินวันละห้าร้อย ไป ไปได้แล้ว
ค่อยๆเดินนะพี่เดี่ยว ไหวไหมเนี่ย
พี่ไหวบีม
นั่งก่อนพี่เดี่ยว
วันนี้เจ้าหนี้จะมาผ่อนผันเรื่องหนี้สินที่เราติดเขาไว้ ฉันละโล่งอกจริงๆ
แบบนี้ก็แสดงว่าบริษัทของเราจะไม่โดนยึดแล้วสิคะ
ใช่ ไป รีบไปต้อนรับเขาดีกว่า
ค่ะไปค่ะ เชิญค่ะเชิญ
สวัสดีครับ
คุณ
คุณนั่นเอง
ฉันขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้แฟนคุณต้องเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรครับ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ
ค่ะ แล้วคุณเจ็บขนาดนี้ทำไมไม่หยุดงานล่ะคะ
พี่เดี่ยวลางานไม่ได้ค่ะ ซี อี โอ เขาไม่อนุญาตให้ลาค่ะ ถ้าลาก็จะโดนหักเงินค่าแรงวันละห้าร้อย แบบนั้นพวกเราก็จะเดือดร้อนค่ะ
หืม ทำไมใจร้ายแบบนี้นะ ไม่เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้างเลย
อ้าวคุณออม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณออมรู้จักกับรปภคนนี้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ รู้จัก เพราะฉันเป็นคนขับรถชนเขาเอง
อ๋อ คุณออมรู้จักก็เพราะแบบนี้นี่เอง
หมายว่า เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องรปภคนนี้หรอกค่ะ เราไปคุยเรื่องการประนอมหนี้กันดีกว่าค่ะ
คงไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกฉันสงสารบริษัทคุณกะว่าจะประนอมหนี้ให้ แต่พวกคุณใจร้ายเกินกว่าจะเป็นคน ตอนนี้จะไม่มีการประนอมหนี้ใดๆทั้งสิ้น
เออพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเหรอคะคุณออม
ก็ตามที่คุณได้ยินนั่นแหละค่ะ ฉันเปลี่ยนใจจากการประนอมหนี้ เป็นยึดบริษัทคุณแทนค่ะ
อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะคุณออมไม่ขอโทษนะคะอย่ายึดบริษัทเลยนะคะ
นะคะนะคะจุ๋มขอร้องนะคะจุ๋มไม่อยากตกงาน
คุณแม่บ้านคะ พาแฟนคุณไปพักนะคะ หายแล้วค่อยกลับมาทำงานตามปกติ
ขอบคุณมากๆนะคะ พี่เดี่ยวกลับไปพักกันเถอะจ้ะเขาอนุญาตแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณออม
คุณออมคะ ช่วยพวกเรา
ไม่ค่ะ เชิญพวกคุณไปเก็บของออกจากบริษัทได้เลย เพราะพรุ่งนี้ฉันจะเอาหมายศาลมายึดบริษัท
ทำยังไงดีล่ะคะคุณไม้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน